รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
M Showbiz.
สนับสนุนโดยหนังดี ดอท คอม neverage ดอท คอม ศูนย์แพทย์ทางเลือกหมอสุรพันธ์รักษาโรคเบาหวานตับความดันมะเร็งด้วยสมุนไพร สวนนงนุชการ์เด้นแอนด์รีสอร์ทพัทยา ร้านชั้นขนมหวาน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมนิทรานะครับ เราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในเวลาดีๆแบบนี้ กับการท่องไปในโลกภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังเป็นประจำ ตอนนี้ขออนุญาตเปิดรายการด้วยห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาในช่วง Box Office สนับสนุนช่วงโดยกล้องวงจรปิดวัตชิกันได้แล้วครับ ช่วง Box Office สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวัตชิ อันดับ ห้า นะครับหล่นมาจากอันดับที่ สอง กับภาพยนตร์มหากาพย์สงคราม สอง พิภพเรื่องใหม่กับ Warcraft นะครับสุดสัปดาห์นี้ทำเงินไปหกล้านห้าแสนกับ สองหมื่น เหรียญขณะนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำเงินไปแล้ว สามสิบเจ็ด ล้านกับ เจ็ดแสน เหรียญในสหรัฐอเมริกา
I'm gonna try to control something that's a lot easier than
อันดับ สี่นะครับหล่นลงมาจากอันดับที่ สาม กับ Now You See Me ทู นะครับสุดสัปดาห์นี้ทำเงินไป เก้าล้านหกแสนห้าหมื่น เหรียญขณะนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้กวาดเงินไปแล้วในสหรัฐอเมริกาที่ สี่สิบเอ็ด ล้านกับ สี่แสน เหรียญนะครับ อันดับ สาม นะครับหล่นลงมาจากอันดับที่ หนึ่ง นะครับกับภาพยนตร์แนวสยองขวัญภาคต่อของ The Conjuring กับ The Conjuring ทู นะครับสุดสัปดาห์นี้ทำเงินไป สิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่น เหรียญรายได้รวมอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านกับ เจ็ดแสน เหรียญแล้วนะครับ
Never gonna get it. Never gonna
อันดับ สอง นะครับ เข้าอันดับใหม่นะครับ กับการกลับมาของ ดเวย์น จอห์นสันหรือ The Rock ประกบคู่กับดาวตลก Size Mini นั่นคือ เควิน ฮาร์ตกับภาพยนตร์ตลกแนว ซี ไอ เอ กับ Central Intelligence เปิดตัวด้วยรายได้ สามสิบสี่ ล้านกับ ห้าแสน เหรียญรายได้รวมในอเมริกาอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านกับ ห้าแสน เหรียญครับ
Migration is about going home, which is
อันดับหนึ่งนะครับเป็นภาพยนตร์เข้าใหม่ซึ่งสร้างสถิติใหม่สำหรับ Animation ในสหรัฐอเมริกาตลอดกาลเรื่องใหม่กับ Finding Dory ภาค สอง ของภาพยนตร์ Animation เรียกรอยยิ้มและน้ำตาและความปลื้มปิติกับภาพยนตร์เรื่อง Finding Nemo ภาคนี้เป็นเรื่องราวของเจ้าดอรี่ปลา Blue Tang ขี้ลืมนะครับที่หวังว่าจะได้พบพ่อกับแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยรายได้เปิดตัวแรงสุด หนึ่งร้ ร้อยสามสิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเหรียญแล้วรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเหรียญนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติใหม่ในสหรัฐอเมริกาสำหรับภาพยนตร์ Animation ตลอดกาลครับและนั่นเป็นห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นี้ครับ
I'm sorry, I gotta blink. How do you hold your eyes open that long?
ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับติดตามกับเราได้ทุกสัปดาห์แต่ตอนนี้มาสู่พจนานุกรมในการเลือกชมภาพยนตร์ในช่วง Coming Attractions นะครับกับการแนะนำตัวอย่างใหม่ๆวันนี้เป็นหนังที่ท่านต้องจับตามองนะครับในปี สองพันสิบสาม มีหนังสั้นเขย่าขวัญเรื่องหนึ่งที่สร้างปรากฏการณ์มากในโลกโซเชียลมีเดียนะครับภายใต้ชื่อผู้ชายคนนี้ครับเดวิด เอฟ แซนเบิร์กเขาทำหนังสั้นออกมาเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Lights Out อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเราปิดสวิตช์ไฟจะมีปีศาจร้ายออกมาขย่ำเหยื่อครับหลายปีให้หลังผู้อำนวยการสร้างเจมส์วานนั้นได้ไปเชื้อเชิญให้เขามาทำหนังโดยการขยายโครงเรื่องหนังสั้นของเขาออกมาเป็นหนังฉบับเต็มแล้วมาวันนี้ปี สองพันสิบหก หนังเรื่องนี้พร้อมที่จะลงโรงแล้วกับ Lights Out เป็นเรื่องราวของสาวคนหนึ่งที่ชื่อรีเบคก้าที่ทั้งชีวิตเจอแต่เรื่องที่สยดสยองทุกครั้งที่ไฟดับไปติดตามตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ในช่วง Coming Attractions กันได้แล้วครับ ช่วง Coming Attraction สนับสนุนโดยติ่มซำเจดดราก้อนอร่อยมีระดับตำรับจักรพรรดิ Daily Thai
Every time I turn off the lights, there's this woman waiting in the shadows.
I see her too. Each one of us is being haunted by this thing.
Mom?
Hey, Martin, what's up? Did we wake you?
What?
A long time ago, I had a friend named Diana. And something really bad happened to her.
Everyone is afraid of the dark. And that's what she feeds on.
Show yourself.
Becca? Are we gonna die?
No. We need to find more light.
Keep the lights out.
มาร่วมสนุกกับคำถามเพื่อชิงรางวัลเป็นนาฬิกาข้อมือจากเรื่อง Ice Age Collision Course กันนะครับ เพียงคุณตอบคำถามว่าเจนนิเฟอร์โลเปสให้เสียงพากย์เป็นใคร ระหว่างข้อ หนึ่ง แฟรนซีน หรือข้อ สอง ชีราคุณผู้ชมสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage m showbiz dot nation TV ครับ
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วงต่อไปที่น่าสนใจครับ
M Showbiz. M Showbiz.
ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่ M Showbiz กันต่อ และนี่เป็นช่วง Movie Tricks สนับสนุนช่วงโดย Acer กับการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังเป็นประจำ เรื่องราวของ Independence Day Resurgence ยังไม่หมดนะครับ การสร้างภาค สอง ครั้งนี้ เอมเมริกนั้นได้ระดมเอาดาราฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กลับมา พร้อมกับสร้างดารากลุ่มใหม่ เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างเก่าและใหม่ให้เนื้อเรื่องกลมกลืนกันมากที่สุด ดาราชุดเดิมนะครับ เริ่มต้นด้วยบิลพูแมน เจฟโกลบลัม รวมไปถึงจัดเฮิร์ช วีวีกาเอฟ็อกซ์ปิดท้ายด้วยเบรนท์สไปเนอร์นั่นเอง ส่วนดาราทีมชุดใหม่นะครับ นำทีมโดยเลียมเฮมสเวิร์ธ ไมกามอนโร แอนเจล่าเบบี้ แล้วก็เจสซี่อัชเชอร์นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้มารวมตัวเป็น Independence Day Resurgence ไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้กันได้ละครับ ช่วง Movie Tricks สนับสนุนโดย Acer
Oh my God. They're coming back.
The aliens attack, and we see if we can do anything to salvage this devastation.
There's a lot more of them, and their technology is even more advanced now. And it's quite a dogfight.
All fighters, fall back! Fall back!
Shouldn't we be nervous? Um, yeah.
You've never seen world destruction like this.
It'll touch down over the Atlantic.
Which part?
All of it.
It's pretty incredible. I mean, it's, it's huge.
twenty years to get us ready, and we never had a chance.
We didn't last time either.
We are right now in Utah Salt Flats. It's the biggest salt flats in America.
The salt flats is very beautiful. You know, it's an otherworldly kind of a gorgeous kind of thing.
On the salt flats, you could drive as far as you want and never get there.
Take your positions. We don't have a second to lose.
This time we use it as a last showdown.
We go much grander scale. It will be the perfect spot to create the sequence.
Get ready for a close encounter!
Our story, like the first one, is about our human connectedness and resourcefulness, ingenuity. I had twenty years to get us ready, and we never had a chance.
Everything is hybrid. Everything is alien, human.
The human hybrid fighter jets, which would look like a full jet.
The Moon Tug.
The Moon Tug, actually. That, that one probably had the most detail out of any of the ships.
Very impressive.
Someone call a cab.
You know, everyone is so enthusiastic and so passionate about this project. You know, there's a lot of love.
Which is important for the story.
Roland goes out of his way to find good people. You know, everyone is so enthusiastic and so passionate about this project.
It was a good mood on set. We could do some long days, which
bonded us. <laughs>
Yeah. We had a lot of fun. We spent time. We had big cycles of making each other laugh, you know.
I've tried to, to master the Jeff Goldblum hug. There's the original hug, and then there's like a second tensing.
It's a love throb.
Yeah, it is. It's a love throb. <laughs> You get a love throb.
Oh, they know too much about me. This is
little,
terrible.
Ah, come on, come on! Oh, bank left! Ah! Ah! Hold on!
ช่วง Movie Tricks สนับสนุนโดย Acer
Keep your voice low.
That them?
You don't want to do that, George. Kill one and the rest won't stop until they've torn you to pieces.
So how you want to play this thing?
Their leader will come down, and we'll fight.
You gonna fight one of those?
Oh, I wish. I have to fight a coot. He was my brother once. And now he'll consider me a deserter. Whatever happens, do not interfere. Understand?
Mm-hmm. Christ almighty. That's a coot? You sure you don't want me to shoot him?
Promise me.
รายการ M Showbiz ร่วมกับ Warner Brother Pictures และโรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX Major Cineplex รัชโยธิน ขอเชิญชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง The Legend of Tarzan ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รอบ ยี่สิบ นาฬิกา ณ โรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX Major Cineplex รัชโยธิน เพียงคุณตอบคำถามว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ นักแสดงชายคนใดรับบทเป็นกัปตันลีออนรอม ระหว่างข้อ หนึ่ง จอห์นเฮิร์ตหรือข้อ สอง คริสตอฟวอลซ์คุณผู้ชมสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage m showbiz dot nation TV ครับ
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วง Digital Home Entertainment ครับ
M Showbiz. M Showbiz.
ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่ M Showbiz กันต่อนะครับ และนี่เป็นช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนช่วงโดย Hollywood เอช ดี TV ประตูสู่โลกแห่งหนังคุณภาพและครบทุกประสบการณ์ของการดูหนัง ครบทุกประเภทของภาพยนตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ Hollywood ภาพยนตร์เอเชีย ภาพยนตร์ไทย หรือหมวดของภาพยนตร์ตั้งแต่หนังแนวแอคชั่น thriller ดราม่า suspense หนังตลก และมีการจัดหมวดของภาพยนตร์ในหมวดของคอลเลกชันต่างๆ ตามหัวข้อที่มีการสร้างหัวข้อที่น่าสนใจขึ้นมา ครบทุกอุปกรณ์การรับชม ไม่ว่าจะชมในรูปแบบของแท็บเล็ตมือถือเดสก์ท็อปตัวโน้ตบุ๊กหรือแม้แต่ต่อสมาร์ท TV ก็สามารถได้ความละเอียดสูงได้อย่างคมชัด ครบทุกวิธีการรับชมนะครับ ก็หมายความว่าท่านสามารถเข้าไปใช้บริการผ่านบัฟเฟ่เป็นพันเรื่อง รวมไปถึงการเข้าไปใน store เพื่อซื้อมาชมหรือว่าเช่ามาชมได้นะครับ ถือว่าทุกครั้งที่ท่านดูหนังผ่านระบบออนไลน์ของ Hollywood เอช ดี TV เป็นการดูแบบคุ้มค่าเวลา และเป็นการดูที่ไม่ต้องใช้แผ่นที่ต้องเสียหรือเปลืองพื้นที่แห่งการจัดเก็บ เพราะทุกอย่างนั้นสามารถบันทึกอยู่ใน My Movies ของเราได้นะครับ เพียงท่านมีแอปพลิเคชันของ Hollywood เอช ดี TV หรือดูผ่านเว็บไซต์ของ Hollywood เอช ดี TV ก็สามารถที่จะบรรลุถึงการชมภาพยนตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบผ่านบริการ Hollywood เอช ดี TV สัปดาห์นี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการรวมหนังมนุษย์ต่างดาว หรือว่า Extraterrestrial ส่วนหนังเรื่องที่น่าสนใจจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรายละเอียดในช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนช่วงโดย Hollywood เอช ดี TV กันได้แล้วครับ ช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนโดย Hollywood เอช ดี TV
These were very, very hard to come by.
Alien Resurrection เป็นหนึ่งในหนังแฟรนไชส์ชื่อดังของ Alien โดยภาคนี้ก็เป็นภาคที่ สี่ แล้วนะครับ ซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด เราก็จะได้ชมภาคใหม่ของ Alien แต่เรามาระลึกความหลังกับความน่ากลัวจากเอเลี่ยนกันก่อนครับ คราวนี้นักวิทยาศาสตร์ของกองทัพได้มีการผ่าศพของริปลีย์เพื่อนำเอเลี่ยนที่ฝังในตัวของเธอออกมาเพาะพันธุ์เพื่อใช้เป็นอาวุธล่าอาณานิคมต่างดาว แต่เอเลี่ยนนั้นไม่สามารถฝึกได้นะสิครับ และพวกเขาจะทำยังไง ต้องตามไปชมกันต่อในคลังหนังของ Hollywood เอช ดี TV ครับ
And an adventure is beginning.
ส่วนเรื่องที่ สอง ขอย้อนไปพบความน่ารักของมนุษย์ต่างดาว ที่ยังติดอยู่ในความทรงจำของผู้ชมหลาย ๆ คนกันนะครับ กับ อี ที The Extraterrestrial เรื่องราวของหนุ่มน้อยเอเลียสที่ได้สร้างมิตรภาพที่ดีกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว หรือ อี ที ที่หลงทางจากดาวบ้านเกิด เขาจึงพยายามช่วยให้ อี ที ติดต่อกับบ้านเกิดให้ได้ ในขณะเดียวกันก็ต้องพา อี ที หลบหนีจากบรรดานักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่รัฐบาลด้วยครับ ใครอยากชมความน่ารัก และผลงานกำกับสุดคลาสสิกจากสตีเวนสปิลเบิร์กเรื่องนี้ก็สามารถหาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้จากบริการบุฟเฟ่ของ Hollywood เอช ดี TV ครับ
E T, the Extraterrestrial.
I'll be right here.
ช่วง Movies by Dolby Atmos สนับสนุนโดย Dolby Atmos ผู้ชมครับ นี่คือช่วง Movies by Dolby Atmos สนับสนุนช่วงโดย Dolby Atmos ระบบเสียงเสมือนจริงนะครับ ที่สามารถสัมผัสได้ถึงทุกอนูแห่งมิติของเสียงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระบบเสียงที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อให้อรรถรสในการชมภาพยนตร์ในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราได้นำเสนอภาพยนตร์ที่บันทึกในรูปแบบของ Atmos เรื่อง Now You See Me Too สัปดาห์นี้นะครับอรรถรสของการดูหนังแนวระทึกขวัญสยองขวัญหรือหนังแนว horror นั้นสำคัญที่ Atmos เหมือนกันนะครับ แล้วเราจะไปพิสูจน์กันนะครับ ถึงอรรถรสของการดูหนังแนวสยองขวัญระทึกขวัญเรื่อง The Conjuring ทู ที่ถูก mix ในรูปแบบของ Dolby Atmos เชิญชมกันได้แล้วครับ
Like I'm being used.
Janet, are you all right?
Stop calling me Janet.
There's somebody in here! Help me!
Something inhuman wants to kill you. If we keep doing this,
แล้วมาถึงช่วง Showbiz Around the World นะครับ กับข้อมูลข่าวสาร เทศกาลภาพยนตร์ หรือภาพยนตร์ที่หาชมยาก และเป็นการแนะนำเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ ช่วง Showbiz Around the World
Showbiz Around the World วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนังแนวครอบครัวที่น่าสนใจจาก สอง ประเทศในยุโรปกันครับ เริ่มที่เรื่องแรกกับ Silent Heart จากประเทศเดนมาร์ก เมื่อสมาชิกทั้ง สาม รุ่นของครอบครัวหนึ่ง ได้มารวมตัวกันในช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผู้สูงวัยซึ่งกำลังป่วยและต้องการตายก่อนที่อาการของโรคจะร้ายแรงขึ้น แต่ทว่าความขัดแย้งเก่าๆของคนในครอบครัวก็กลับประทุขึ้นอย่างไม่คาดฝัน Silent Heart ชนะเลิศรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวที Bodil Awards ปี สองพันสิบห้า และชนะเลิศรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก San Sebastian International Film Festival ปี สองพันสิบสี่ โดยเป็นผลงานกำกับของ Bille August ที่มีผลงานสร้างชื่อนั่นก็คือ Les Miserables ในเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ ส่วนหนังครอบครัวอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Family Film จากสาธารณรัฐเช็ก เป็นเรื่องราวของคู่สามีภรรยาที่เดินทางไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อน โดยทิ้งลูกๆไว้ที่บ้านตามลำพัง จนวันหนึ่ง ลูกชายของพวกเขาถูกจับได้ว่าโดดเรียน และเหตุการณ์นี้เองก็ทำให้เรื่องราวนำมาสู่จุดพลิกผัน ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยโอโมโอเมอร์ซูและคว้ารางวัล Best Artistic Contribution Award จากเทศกาล Tokyo International Film Festival สองพันสิบห้า มาได้สำเร็จ โดยภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้จะฉายในงาน European Union Film Festival หรือเทศกาลภาพยนตร์สหภาพยุโรปปี สองพันสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ Cinema ในจังหวัดกรุงเทพ เชียงใหม่ และขอนแก่น คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมาซิตี้ ดอท คอม ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับคือ สามสิบ นาทีแห่งความบันเทิงนะครับที่ผมเฮนรี่ทรานนั้นพาท่านท่องไปในโลกภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังเป็นประจำนะครับ วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากทาง ดี เอ พี พี ท่านใดที่อยากจะไปอัปเดตเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารของรายการเราสามารถเข้าไปใน Facebook Fanpage ของเราได้ นั่นคือ m showbiz dot nation TV และท่านใดที่พลาดการชมวันนี้สามารถเวียนเข้าไปชมได้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท amazing group ที วี ไทยแลนด์ ดอท คอม วันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุข วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
M Showbiz.